สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคยนะครับ ถึงแล้วนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์ แทรกเตอร์ L5018 นะครับ SP กับผานพ่วงกับโรตารี่นะครับ ส่งให้คุณพ่ออดิเรกนะครับผมที่ได้เข้ามาจับจองกับเซลวอผ่านช่อง YouTube นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับผมที่เข้ามาเลือกใส่ผลิตภัณฑ์ของทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์นะครับ ตอนนี้ทีมสร้างกำลังจะต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับผมพนุวัฒน์แสงพลนะครับมาจากบริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์นะครับมื้อนี้ก็สิมา แนะนำส่งมอบรถรุ่น L5018 ให้กับคุณพ่ออดิเรกฟังนะครับ ไปฟังนำกันเลยครับผม บ่ ครับขึ้นรถเลยครับพ่อ นะครับ อันดับแรกนะครับ ขึ้นรถนะครับห้ามดึงพวงมาลัยขึ้นรถนะครับเนาะ
ดึงเลยว่า
บูดพวงมาลัยมันจะรวมแล้วมันจะสึกเร็วเนาะครับเนาะ ขึ้นท่านี้ก็ได้นะครับหรือจะขึ้นท่านี้ก็ได้นะครับเนาะหลีกเลี่ยงก็คือห้ามดึงพวงมาลัย
ไม่มันก็
มันก้อนนะครับพ่อ บูดมันสิรวมนะครับ บูดมันรวมมันสึกไปนะครับ ให้ดีก่อนสตาร์ทรถนะครับก็ควรจะให้สัญญาณแต่จาก2เทียนะครับเพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้างนำนะครับเนาะ โอเคของผมก็จะมี แจ็คแรกในไฟต่ำนะครับแจ็ค2ไฟสูงอยู่นี่เลยครับเด้อ ตัวนี้สัญญาณไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะอยู่นี่อันนี้ไฟพม่าไฟฉุกเฉินนะครับอันนี้สัญญาณแต่ ส่วนสปอตไลท์นะครับ อยู่นี่เลย นะครับกดปุ่มขาวด้านหลังนี่ได้เลยครับ ปรับเอา นะปัดผมก็สิมี กีวัดน้ำมันให้นะครับ แล้วก็มีรอบเครื่องนะครับแล้วก็มีเกียร์ความร้อน ส่วนตัวนี้จะเป็นชั่วโมงของตัวรถนะครับ 0.9 หลังจุด9ไปพ่อห้ามไปนับเอา นะครับให้นับเอาตนาจุดมานะครับแต่ร่างการเป็นไทยของพ่อจะอยู่ด้านข้างพี่เด้อ 50 400 800นะครับต่อไปก็ทุกๆ400ชั่วโมงนะครับกรณี200ก็คือถ้าบ่ได้ใส่น้ำมัน B20 ก็คือกระโดดข้ามไปเลย นะครับ ก็จะมีไฟชาร์จแบตกับไฟแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับไฟสีแดง2ตัวนี้เวลาสตาร์ทรถจะต้องหายไป นะครับผมเหมือนกับรถปิกอัพรถหยังเท่านี้นะครับ ระบบ safety นะครับก็สิมีรถรุ่นนี้ถ้าบ่เหยียบคลัตช์สตาร์ทบ่ติด นะครับบิดแปลงนี้ก็บ่ติดแป๊ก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 ซื่อๆนะครับต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทเด้อครับรถรุ่น L เด้อครับเด้อ จุดที่2นะครับจะอยู่ที่ PTO นะครับ PTO control สีเหลืองนะครับใส่สำหรับปั่นอย่างเดียวตีดินพ่นยาสีเขาสูบน้ำก็ว่าไปนะครับ จะมีอยู่2รอบให้เลือกนะครับ540กับ750จะเป็นรอบซ่ากับรอบเร็ว นะครับพอเรียกใส่เอาตามความเหมาะสมนะครับถ้า PTO ตัวนี้บ่อยู่ในตำแหน่งว่างนะครับถึงพอสิเหยียบคลัตช์ก็สร้างจะบ่ติดคือกันนะครับ PTO ต้องอยู่ในตำแหน่งว่างนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ลักนะครับภาษารถ1 2 3 4นะครับตำแหน่ง N ก็คือตำแหน่งว่างนะครับ ตัวนี้เกียร์ร่องครับเกียร์ร่องก็จะมีเต่ากับกระต่ายนะครับหรือว่าซากับเร็วนั่นแหละนะครับส่วนตัวนี้คือซัดเทิร์นเดินหน้าถอยหลังนะครับเวลาพอเขาเกียร์ตัวนี้ต้องยกขึ้นยกแล้วค่อยดัน นะครับจะถอยหลังก็ดันตรงกลางก็คือว่างเหมือนกัน ส่วนตัวนี้เป็นกาดไว้กันซัดเทิร์นนั่นคือนะครับ ก็จะมีตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อหรือ4 wheel นะครับตัวนี้กดลงเป็น4นะครับเอาขึ้นเป็น2เวลาเหตุงานนะครับเพราะว่าพ่อจะไปดันดินไปไถไปตีดินต่างๆถือว่าเขาเหตุงานจะต้องขับเคลื่อน4ล้อตลอดนะครับก็คือกดลงนะครับพ่อเด้อ ถ้าเรียน เสร็จจากการทำงานแล่นทางธรรมดาก็คือปลดขึ้นใส่เพาเดี่ยวดึงขึ้นนะครับตอนนี้รถมันล็อกอยู่มันก็เฮาก็บ่เป็นหยังต้องติดเราก็เคลื่อนนะครับบ่เป็นหยัง ส่วนตัวอยู่ใต้เบาะนะครับปุ่มดำๆนี่ก็คือว่าวปรับอัตราการตกของหางนะครับหรือสามารถปรับตั้งหางตกซ่าหรือตกเร็วก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ นะครับถ้าหมุนมาทางนี้เลยหันหน้าใส่กันหมุนมาทางนี้มันสิล็อก นะครับถ้าเฮามักซ่ามักเร็วก็คือคลายขึ้น
เออสิค่ายเอา
แม่นครับปรับย้อนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมไปฟังคุณ อันนี้ control หางครับ หางขึ้นลงนะครับตัวนี้ control ไม่มีด้านหน้าขึ้นลงก็คือกันนะครับ ส่วนตัวนี้คือล็อกกันฟรีนะครับ อันตรายมากนะครับล็อกกันฟรีนะครับเวลาใส่แนวล้อนี่ต้องให้ขนานกันนะครับห้ามหักพวงมาลัยไปทางซ้ายหรือไปทางขวาต้องขึ้นท่าตรงเท่านั้นเวลาเหยียบล็อกกันฟรีนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าใส่ล็อกกันฟรีตัวนี้ก็คือห้ามบิดล้อเป็นอันขาดห้ามหาโซ่หาไม้ไม่เคียนปีนขึ้นนะครับ ถ้าบ่ขึ้นนี่ดีก็คือหารถมาดึงมาลากนะครับจะปลอดภัยที่สุด คลัตช์นะครับเนาะเบรกอันนี้คันเร่งนะครับพอปลดเบรกให้ผมนะผมล็อกเบรกไว้ ย่ำลงไปเลยครับ แห้งครับ โอเคปลดเลยครับ มาที่เนี่ยเบรกครับผมปลดออกเนี่ยครับมันจะกลายเป็นเบรกเดียวเบรกซ้ายกับเบรกขวานะครับใส่สำหรับเลี้ยวจ่อๆนะครับเหยียบซ้ายซ้ายหยุดนะครับแต่ขวาบ่หยุดมันก็หันไปทางบน เหยียบขวาขวาหยุดมันก็หันมาทางพี่ นะครับ แต่มันก็อันตรายสำหรับคนหัดขับรถใหม่นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องไปฝึกให้เชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญก่อนค่อยใส่นะครับเด้อสำหรับเบรกเดียว นะครับให้ปลอดภัยก็คือล็อกไว้ดีกว่า นะครับเหยียบถือข้างเดียวก็ลงเป็นคู่ ตัวนี้ล็อกเบรกครับพ่อเหยียบเบรกลงครับ แล้วงัดตัวนี้ขึ้นเด้อครับปล่อยตีนออกครับบัด ครับนี่คือล็อกเบรกนะครับ กรณีที่จอดรถอยู่น้ำที่ลาดสั้นก็คือให้ล็อกเบรกไปเพื่อป้องกันบ่ให้รถมันไหลถ้าเปรียบเทียบใส่กับรถปิกอัพก็คือเบรกมือ นะครับ ก่อนพ่อออกตัวรถให้พ่อย่ำเบรกเบิ่งแน่เด้อว่าได้ล็อกเบรกไว้บ่ นะครับ ก่อนเขาสิออกเขาก็ย่ำมึงถ้าเขาเหยียบเบรกแล่น นะครับผลเสียที่ตามมากับเบรกใหม่นะครับประมาณนั้น ส่วนตัวนี้คือคันเร่งมือนะครับอันนี้คันเร่งเท้าพ่อนี่ เห็นไหมครับคันเร่งมือก็คือรอบที่สม่ำเสมอนะครับส่วนมากจะได้ใส่สำหรับพวกตีดิน พ่นยาก็ว่าไปอย่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่หน้าปัด ขีดสีเหลืองนะครับเขาต้องเร่งเข็มไม่ถึงขีดสีเหลืองรอบพิดีโอ นะครับ สาดไฟให้พ่ออยู่ด้วยครับ ไฟ12โวลต์ด้วยครับ นะครับ
ซื้อนั่นมาใส่เอาเนาะ
แม่นครับมันต้องมีตู้แปลงไหม ก็คือคำเป็นรถปิกอัพกับที่จุดบุหรี่เนาะ อันนี้สายรัดแขน รัดแขนเวลาเขาเรียนตัวรถนะครับโดยที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับแล้วก็มีสลักแถมมาให้2ตัว ครับ
หมดแล้วไป
ครับ พอหาเบิ้งเทิงๆมีจุดใดเพิ่มเติมอยากสอบถามผมครับเวลาพ่อจะเปิดฝากระโปรงนะครับให้คันตัวดำๆนี่ออกก่อนแล้วก็เงือกาดออกมาเด้อครับนะครับห้องดึงอยู่ฟังทั้งนี้เด้อพ่อเด้อ
โอ้ยคนละฟังเป็นกับซุ่มนี้หน่อย
แมนครับนี่เด้อ นี่มือสอดเข้าไปนี้ครับดึงนี้เลย นะครับ แบตเตอรี่นะครับ เวลาเติมน้ำกันนะครับห้ามต่ำก็ขีดใต้ห้ามสูงก็ขีดเทิง นะครับแบตเตอรี่ก็มีการรับประกันอยู่1 ปีนะครับ เดือนที่1ถึงเดือนที่3นะครับรับประกันจำนวนเต็ม 100% นะครับเดือนที่4จะเหลืออยู่90เดือนที่5จะเหลืออยู่80ไล่ไปเรื่อยๆจนฮอด12 เดือน นะครับ มีเขาก็ โทรเข้าศูนย์นี่แหละครับผมติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้แล้ว ส่วนตัวนี้เขาเอื้อนหม้อพักน้ำนะครับเวลาเติมนะครับห้ามต่ำก็ขีดใต้ห้ามสูงก็ขีดเทิงนะครับ เวลาเติมผมจะให้พ่อเปิดฝาหม้อพักเติมห้ามเปิดหม้อน้ำ นะครับ สังเกตหม้อพักแทนเลย น้ำที่สะอาดน้ำกินก็ได้น้ำกันก็ได้แต่ให้ดีที่สุดคือน้ำยาหล่อเย็นนะครับซึ่งเป็นสีเป็นสีแล้วเนาะ นะครับเราก็มาเติมลงนี่ ตัวนี้ก็เป็นกรองนะครับกรองอากาศเพราะอายุฟังนี่ครับ จะมีอยู่2สั้นนะครับ นะครับสั้นนอกกับสั้นใน นะครับ ตัวทั้งในก็บ่แนะนำให้เป่าหรอกครับบ่เห็นยังก็ได้นะครับมันเป็นแค่ตัววัดค่าซื่อๆหรือบางคนเห็นว่ามันดำอยากใส่ผ้าแห้งจังสีเช็ดก็ได้บ่เป็นหยัง นะครับผมแต่ตัวทั้งนอกพอต้องเป่าจากด้านในออกด้านนอก นะครับกล่องคู่นี้จะมีอายุการใช้งานอยู่1 ปีหรือ 1,000 ชั่วโมงนะครับค่อยสิได้เปลี่ยน นะครับ หมอพักน้ำนะ2 ปี นะครับ เวลาปิดนะครับห้ามง่ายขึ้นเด้อ เดี๋ยวน้ำสิเข้าพอต้องความลงนี่มีลูกศรอยู่ด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นตะเกียงดักดอกหญ้าครับเวลาเขาก็ดึงออกมานะครับเขามาปัดออกธรรมดาเนี่ยแหละครับตัวนี้ทำหน้าที่บ่ให้ดอกหญ้าเขามาอุดตันแผงหม้อน้ำนะครับเขามาอุดตันแผงหม้อน้ำรถเขาก็จะเกิดความร้อนนะครับก็จะมีตะเกียงดักดอกหญ้าตัวนี้มาให้ ใส่มันถือกล่องเด้อพอเด้อ
เฮ็ดอยู่ประจำดอกอันนี้
ครับ ตัวนี้การวัดน้ำมันเครื่องครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ ห้ามต่ำกว่าขีดล่างห้ามสูงกว่าขีดบนนะครับน้ำมันเขาจะเติมอยู่ที่ 7.6 ลิตรนะครับเวลาเซกพวก ระดับน้ำมันจะให้จอดรถอยู่ในพื้นที่เรียบนะครับลาบเลยห้ามจอดอยู่ในทาสั้นเด้อครับเด้อดิเสียกบ่ได้นะครับเบื้องในนี้เด้อ ห้ามเบื้องในนี้เด้อครับ <laughs> เอาบ่ได้วะ นี่ครับพ่อครับ ครับเติมลงนี่ครับ นะครับน้ำมันเครื่องนะครับเติมลงนี่ อันนี้กล่องน้ำมันเครื่องครับ นี่กล่องโซล่านะครับอันนี้กล่องไฮดรอลิกนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นกรองนักน้ำนะครับจะมีลูกยางสีแดงๆอยู่ข้างใต้ก้นนี่ถ้าลูกยางลอยขึ้นนี่แสดงว่ามีน้ำผสมนะครับให้พ่อปีนว่าวตัวนี้แล้วก็เอา แนวถอดกรองมาคันออกนะครับเราก็ใส่เข้าไปใหม่อย่าลืมเปิดด้วยนี่
ครับ
พอเปิดน้ำมันมาลงสตาร์ทมันติด นะ <laughs> ครับตัวนี้ อันนี้ของ ไฮดรอลิกของพ่อจุดเซ็กอยู่ใต้เบาะนี่ครับ นะครับ ห้ามต่ำกว่าขีดล่างห้ามสูงกว่าขีดบน นะครับ ไฮดรอลิกเติมอยู่ที่40 ลิตรนี่นะครับเด้อน้ำมันเครื่อง 7.6 ลิตรตามนี้เลย นะครับจุดเติมของพ่อ นั่นครับฝาสีแดงๆนี่เลยเติมลงนี้เลยนะครับจุดเติม แล้วก็จะมี จิรัตจระบี นะครับ สิอยู่ซื้อมือผมนี่แหละ ตัวนึงมันสิอยู่ฟังทั้งพุ่นข้างหน้ามันจะอยู่สวนทางกันนะครับวิธีการอัดจระบีขั้นตอนแรกให้พ่อกดใบมีดลงก่อนก็ได้นะครับแล้วก็อัด2ตัว ขั้นตอนที่2ก็ยกใบมีดขึ้นแล้วก็อัดซ้ำ2ตัวเขาเอื้อนการอัดจระบีตุ๊กตาข้าหนาระดับ2นะครับ สำหรับจุดอื่นๆนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับดุมล้อฟังทางนั้นนำได้พอ
ครับครับ
แล้วก็ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังจะอยู่นี่เด้อครับเนี่ยเขาจะเอาผ้าดำๆนี่ปิดไว้เด้อครับโอ้ทางในผลตัวหนึ่งครับ นะครับอยู่หมองกามปูนี่ตัวหนึ่งครับ ฝั่งนี้น้ำคือกัน อยู่หมองกามปูนี่เด้อครับเด้อ เนี่ยอยู่ตรงแขนกลางนี่ครับ นี่ครับ อยู่นี่กับอยู่นี่นะครับ จุดอัดนอกเหนือจากข้าหนาที่ไล่มานี่จัก2 อาทิตย์ค่อยอัดก็ได้นะครับว่าเป็นหยังแต่การตรวจเช็ค จระบีควรที่จะตรวจเช็คทุกๆ20 ชั่วโมงนะครับ20 ชั่วโมงเขาก็เบิ่งเทียนึงจระบีก็แนะนำมันใส่ของเทียนนะครับชุ่มใสๆจะดีแต่ผ่านก่อนพอใส่งานพอจะต้อง อัดจระบีผมก่อน นะครับเด้อครับจุดหนึ่งเด้อ3 4 จุดครับของอุปกรณ์มีเท่านี้ ครับมีอยู่4ตัวแต่ของโรตารี่เขาเป็นน้ำมันเกียร์ เบอร์140นะครับรับประกันตัวรถ นะครับ ก่อนใช้งานผมจะให้พ่อนี่อ่าน สมุดรับประกันนี่คือเงื่อนไขการรับประกันอยู่นี่นะครับเด้อ นะครับ แล้วก็จะมีในเมื่อมีการรับประกันนะครับมันจะมีข้อยกเว้นที่บ่รับประกัน ทั้งเบิด19รายการนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ผมไล่อธิบายพอฟังที่แรก ตามยึดตาม สมุดรับประกันเลยนะครับเด้อ โอเคครับสำหรับผมพานุวัฒน์นะครับที่มาแนะนำส่งมอบพ่อมื้อนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณพ่อหลายๆที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์ของ คูโบต้าเฮานะครับ นอกเหนือจากผมมามอบรถแล้วถ้ายังบ่เข้าใจหรือสงสัยจุดใดนะครับเบอร์โทรที่ติดอยู่ข้างรถนะครับสามารถโทรเข้าไปสอบถามย้อนหลังก็ได้2นะครับจะเป็นคู่มืออยู่ในลังเฮาเนี่ยที่ผมเอาออกมาเนี่ยจะเป็นคู่มือการใส่ใบมีดการใส่พาน หรือคู่มือขับแทรกเตอร์อยู่ในนี้ทั้งเบิดเลย นะครับของโรตารี่เฮาก็มีนะครับ อยู่บางคนผมก็มี QR code ให้สแกนตรงนั้นเลยก็ได้นะครับหรือสมมุตินี่เป็น YouTube Google จังซี่ก็เบิ่งได้เบิดแล้วนะครับประสบการณ์พ่อก็สูงอยู่แล้วเนาะเทรนเนอร์น้ำบ้านก็เบิดเนาะ คันสัน มื้อนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อดีเด็กหลายๆนะครับขอลากับทีมงานตรงนี้เลยนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ